ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้เวลาแล้วนะคะ ก็ 5 ทุ่ม 55 นาทีอีก 5 นาทีนะคะ
ทุกคนเลยพูดคนเดียววะ
ก็ มีคนใกล้จะจุดแล้ว ไม่พูดคนเดียวนะคะ ฉันพูดกับคลิปวิดีโอค่ะ โอ้ยนู่นไงมีปุ้งนู่นนู่นนู่นเริ่มจุดเยอะแล้วค่ะ มองไม่เห็นเลย เยอะมาก ว่าจะจุดไม่รู้จะไปส่องทางไหนดี เวลาบางที่อาจจะเที่ยงคืนแล้วก็ได้นะคะ เราก็ไม่รู้นะคะ ตอนนี้ ก็มีคนเริ่มจุดมาเรื่อยๆแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อะไรลอยลงมาจากบนฟ้าหรือเปล่าครับ
อุ้ย โอ้ยจุดกันเต็มเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะถ่ายตรงไหนดีเลยตอนนี้สับสนปนเปไปหมดเลยนะคะ โอ้
ตอนนี้เราเก็บช็อตแรกไว้ก่อนนะครับ ช็อตสองมาครับ
คนตรงสะพานนะคะแน่นมากเลยค่ะ มีประมาณเป็นแสนคนได้วันนี้ที่แหลมบาลีฮาย กล้องยังไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะ
มากครับ ที่แหลมพัทยานะครับ
แหลมบาลีฮาย ว้าว โอ้ยจุดเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเราจะดูตรงไหนดี รอบชายหาดนะคะ คนก็จุดกันเยอะมาก แต่ยังไม่ถึงเวลานะคะ ตอนนี้ เวลายังไม่ถึงอีกประมาณ 2-3 นาทีค่ะ ก็ใกล้จะเที่ยงคืนแล้ว
หวานครับเป็นน้ำนะครับแล้วก็เป็นคนดู
บริเวณที่มืดๆนั่นคือเป็นแม่น้ำเป็นทะเลนะคะ <laughs> ไม่ใช่แม่น้ำ คนเริ่มจุดกันแบบคึกคืนมาก เดี๋ยวใครดูตอนเที่ยงคืนนะคะ แถวนี้ก็จะเฮกันแบบดังมากๆเลย เอาแล้ว ใกล้เวลาแล้วนะคะ ใกล้จะนับถอยหลังแล้ว ตอนนี้เขาปิดไฟนะคะมืดมาก แต่ว่าก็มีความสว่างจากไฟแล้วก็คนที่ใส่คาดผมนะคะ ที่มีไฟยิบยับยิบยับ กูจะถ่ายตรงไหนเลยตอนนี้เยอะมาก ตรงไหนดังก็หมุนไปเลย สวยมากเลย มองไม่เห็นค่ะอยู่ใต้หลังคาค่ะมองไม่เห็นข้างนอก ตรงที่แหลมจุด แล้ว ไม่เห็นเลยอ่ะ ตอนนี้คือครั้งแรกเลยนะคะ ที่แหลมบริหายค่ะ
อยู่ตรงนู้น จุดอยู่ข้างหลังด้วยอ่ะ
เข้าใจเลยดิตอนนี้เขาจุดอยู่บนข้างบนนะคะมองไม่เห็นคือว่าตั้งอยู่นั่งอยู่ใต้หลังคานะคะ เสียใจด้วยอ่ะหมดเห็นตรงนั้นเลยน่าจะสวยน่าดูอะค่ะ อยากลงไปเหมือนกันแต่มันลงยากค่ะ น่าเห็นแต่บริเวณชายหาดนะคะ ที่เขาจุดกันนะคะ ชายหาดก็กว้างอยู่เหมือนกัน ที่เราเห็นคืออยู่ไกลๆนะคะ อุ้ยอยากเห็นหน้า ก็ลงไปดูข้างล่างได้ไหม เดี๋ยวเขาถ่ายแถวนี้เอง ตอนนี้ต้นก็เดินไปไหนแล้วไม่รู้นะคะ ตอนนี้กำลังหลงกันค่ะเขาเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่ง คือว่าดิฉันลงยากค่ะมันสูง <laughs> ไม่อยากกระโดดลง โอ้ยอยากดู โอ้ยจุดกันบึ้มบ้ามเลยค่ะ ข้างบนนะคะมองไม่เห็นดิฉันมองไม่เห็น ก็อดดูไป ไม่สามารถลงไปได้ด้วย ลงไปยังไงเนี่ย ผิดหวังอย่างรุนแรง